สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์นะครับแบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ลัคนาแรกนะครับก็คือลัคนาราศีเมษนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ การพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ อาจารย์ก็อยากจะให้ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองหรือยังไม่ชัวร์นะครับ ว่า เรารู้ลัคนาเราเองถูกต้องหรือยัง หรือเคยใช้แต่วันกับเดือนนะครับ ถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ หลังจากแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราทราบลัคนาราศีที่แท้จริงของเราแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ตรงกับตัวเราเองมากที่สุดนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ ฟังการพยากรณ์ของอาจารย์แล้วสนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ ที่ @209ALRZO นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในคลิปของต้นเดือนนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ก็คือในปีพุทธศักราช2566 เนี่ยจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง 4 ดวงนะครับ แล้วในเดือนมีนาคมที่อาจารย์กำลังจะทำการพยากรณ์ล่วงหน้า จะมีดาวใหญ่ยกย้ายนะครับถึง 2 ดวงด้วยกันนะครับ ก็คือดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ ก็จะโคจรนะครับเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ในช่วงวันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 ไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับ ปีพุทธศักราช2569 นะครับ แล้วอีกดวงหนึ่งนะครับ ก็จะโคจรยกย้ายนะครับในวันที่ 8 มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ก็คือดาวมฤตยูนะครับ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ไปยาวๆเลยจนถึง 18 กรกฎาคมนะครับ ปีพุทธศักราช2572 นะครับ จะส่งผลอย่างไรใน 12 ราศีนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ รับรองได้คุณได้รู้ข้อมูลก่อนใครนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะอีกไม่นานแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะนำคลิปนะครับ อัพขึ้นไปนะครับ ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในส่วนของท่านที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยจริง ๆ นะครับ ก็อาจารย์ก็ฝากข้อมูลไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช2566นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับมีดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์นะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับดาวที่เรือนภพกัมมะคือดาวอังคารนะครับดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพลาภะนะครับได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนตั้งแต่ช่วง16พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2565นะครับแล้วก็อยู่ไปถึง11มีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับและหลังจากนั้นจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศนะครับในช่วง12มีนาคมไปจนถึง9พฤษภาคม ปีพุทธศักราช2566นะครับ กัมมะลาภะช่วงเวลานี้ถือว่าการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎก็ถือว่ายังโดดเด่นอยู่นะครับมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายคลิปว่าการงานยังถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแล้วถ้าช่วงเวลานี้ใครยังไม่มีงานใครตกงานก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะได้งานในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกมุมหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าดีเพราะดาวพฤหัสบดีในเดือนมีนาคมนะครับก็ยังอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ และพอ ดาวที่เรือนภพกัมมะโคจรเข้าเรือนภพวินาศอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับมันก็อาจจะมีมุมมีเกณฑ์ที่ต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ในมุมนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถ้ามันต้องเปลี่ยนมันถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนก็เราตั้งสติให้ดีแล้วก็ปรับตัวนะครับแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เราตั้งใจนะครับแล้วเราก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ลุยให้เต็มที่ยังไงอาจารย์มองว่าในมุมนี้เองเนี่ยนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ผ่านไปได้ไม่ยากสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเพราะดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนภพสุภะอันนี้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎรู้ก่อนล่วงหน้าแบบนี้แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นจะได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรต้องปรับตัวยังไงนะครับเรารู้แล้วว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับเราอันนี้ชัดเจนนะครับและถ้าเราพูดถึงเรื่องการเงินจะเป็นอย่างไรดาวที่เรือนภพกดุมภะก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพมรณะนะครับในช่วง 13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับกดุมภะมรณะ ในช่วงเวลานี้เองเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับให้ดีๆด้วย check up ร่างกายนะครับเพราะว่าตอนนี้วันที่จะบันทึกรายการอยู่นี้นะครับก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับที่ 24 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช2565 นะครับจะหมดปีแล้ว อีก1เดือนนิดๆเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดนะครับที่มีอายุแล้วนะครับหรือรู้สึกว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับหรือยังรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ยังเจ็บป่วยอย่างไรอยู่ก็ check up ร่างกายทุกปีนะครับ จะได้มีปัญหาหรือว่าพบเจออะไรจะได้รักษานะครับ ได้ทันท่วงทีนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วมุมนี้มันมีมุมมีเกณฑ์ที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับในช่วง 13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาคมนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับแต่ไม่ต้องเป็นกังวลเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรในเรือนภพสุภะยังเป็นมุมเป็นเกณฑ์ที่ดีต่อให้เจ็บป่วยมีมุมมีเกณฑ์ที่รักษาแล้วหายนะครับชัดเจนนะครับและถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวเสาร์อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วดาวเสาร์นะครับ ยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะครับซึ่งเป็นเรือนภพมรณะของพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนนะครับ ปัตตนิมรณะนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับตั้งแต่1มีนาคมปีพุทธศักราช2566ไปจนถึง12กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2569เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เองเนี่ยปัตตนิมรณะมันก็มี หลายมุมนะครับแต่อีกมุมหนึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าคู่ของเรา ที่ ไม่ค่อยดีนะครับหรือว่า ยังไม่ค่อยสบายตัวนะครับก็ต้องดูแลกันให้ดีในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยช่วงเวลานี้นะครับหรืออาจจะมีมุมที่เราอาจจะต้อง movement นะครับจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนแต่ถ้าถามว่าถ้ามันมีมุมนี้เกิดขึ้นแล้วมันโอเคไหมยังไงอาจารย์ก็มองว่ามันอาจจะมีเหตุมีอะไรเกิดขึ้นก็จริงแต่ สุดท้ายแล้วมันก็มีตัวช่วยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแน่ๆครับเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะเนี่ยได้คู่มิตรใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องเช็คในพื้นดวงชะตาเดิมนะครับของแต่ละคนด้วยนะครับว่าพื้นดวงเดิมคุณเป็นอย่างไรนะครับมันไม่ได้หมายความว่าจะดีและจะผ่านไปได้ทุกๆคนนะครับมันก็ต้องอยู่ที่ว่าพื้นดวงเดิมเป็นอย่างไรและพอดาวใหญ่ยกย้ายโคจรมาในมุมนี้เป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วเรื่องสุขภาพเนี่ย ดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ภพมรณะนะครับเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและฟันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับทุกๆคนนะครับ แล้วถ้าเรามามองถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับอุบัติเหตุจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วง 13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาคมนะครับแล้วก็อาการที่ค่อนข้างชัดเจนในพื้นชะตาภาพรวมในช่วงเวลานี้ก็คือเกี่ยวเรื่องกระดูกและฟันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับส่วนเรื่องอุบัติเหตุในมุมนี้ก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนนะครับแต่อย่าเพิ่งท้อแท้หมดกำลังใจนะครับ เพราะอย่างที่อาจารย์ได้บอกแล้วมันยังมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีจากนี้ไปสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มุมหนึ่งที่ดาวใหญ่ยกย้ายนะครับก็คือดาวเสาร์นะครับก็อาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ดาวอีกดวงนึงก็คือดาวมฤตยูนะครับจะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับซึ่ง เป็นเรือนภพลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ อาจารย์ก็มองว่ามันยังเป็นมุมเป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวล แต่คราวนี้ มันจะดีมากดีน้อยและดีในเรื่องอะไร มันต้องไปเช็คในพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนนะครับ เพราะต้องเช็คความเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันในพื้นดวงชะตาเดิมนะครับ แล้วก็ระหว่างดาวใหญ่ที่ย้ายด้วยนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎที่เคย หลายๆที่เป็นมุมที่ไม่ค่อยดีมาจากนี้ไปมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีมุมบางเรื่องที่อาจจะต้องระมัดระวังเฝ้าระวังแค่นั้นเอง ก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรแต่อาจารย์ก็ยังถือว่ามันก็ยังเป็นมุมเป็นเกณฑ์ที่ดี เพราะ เดือนเมษาดาวพฤหัสบดีก็จะยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นเรือนภพกัมมะ ก็ถือว่าการงานก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะไปอีกยาวๆ การงานดีการเงินดีแน่นอนนะครับ มันก็ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนนะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วครับว่า เราตั้งสติให้ดีแล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านไปแล้ว ต่อให้เรารู้ วิธี หรือเรารู้ว่าเราต้องทำยังไงและในช่วงวันนี้ เราก็ไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้ อันนี้ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าใครได้มาฟังคลิปนี้แล้วนะครับ อย่างน้อยๆคุณได้ฟังก่อนล่วงหน้าหลายเดือน คุณก็จะสามารถเตรียมความพร้อมในการที่จะรับปัญหาแก้ไขอุปสรรคที่จะเข้ามา หรือเตรียมรับ สิ่งที่จะประสบความสำเร็จ ในวันข้างหน้าก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนนะครับ แล้วก็สู้ลุยให้เต็มที่ ยังไงอาจารย์มองว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่มุมที่มันไม่ดีมันก็ยังมีต่อเนื่องแต่อาจารย์ถือว่าไม่หนักหนาอะไรนะครับ ในภาพรวมนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ดีเทลรายละเอียดก็สามารถติดต่อมาที่ LINE Official Account ของอาจารย์ได้นะครับ รายละเอียดก็ตามด้านล่างหน้าจอได้เลย ใครสะดวกสแกน QR Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตามที่ได้ตั้งใจนะครับ ตามที่ได้ คาดหวังเอาไว้ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวมถึง เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ